สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มอีกแล้ว มาให้เพื่อนน้องคนนี้น้องคนนี้ชื่อโมจิมาได้ชื่อแล้ว จากที่เราเปิดน้องตัวนี้ไปเมื่อวาน แล้วก็มีน้องตัวนี้ด้วยชื่อบาบาร่า เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะคะ
ใครแกะก่อน
เดี๋ยวหนูแกะกันเลยก็ได้
โอเค
จะได้อะไร อันนี้มันไม่มีที่รูดต้องแกะ แกะแล้วนะ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวเห็นการ์ด
เอากล่องมา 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 ดึงออกมา อย่าให้มันเห็นการ์ด อย่าซอง อย่าซอง เออเอ้ยเอ้ยเอ้ยว่าคุณหรือเปล่าทำไมการ์ดสีม่วงม่วงเอ้ยเห็นแล้ว ไม่เห็นน่ะน้องก็หมายถึงว่าน้องเห็นแล้ว
หนูไม่เห็น
อ๋อโอเค การ์ดสีม่วงๆจะได้มังคุดก็ได้
ตัวอะไรเราดูก่อน
สีเข้มสีเข้มนี่ตัวอะไร ถ้าสีเข้มตัวอะไร
เตี๋ยวอะนะ
อะโวคาโด จับจับดูดิ
ไม่ใช่เขียวอะมันมีอะไรบ้าง
เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อนแกะเอาไว้อย่างนั้นก่อน แล้วก็มาแกะของกัดแกะของกัดเอาไว้อย่างนั้นก่อน นี่แกจะแกะของกัดแล้ว
แกะเลย ขอดูว่า
เฮ้ย กัดว่าน้องได้มังคุด กัดว่ากัดมันสีชมพู การน้องมันสีม่วง
หนูอยากได้มังคุด
อ้าวไม่อยากดูอ่ะ
พี่กันกาเสียงผัว
เออการเห็นการมันสีชมพูชมพู
แค่สีอ่อน
เดี๋ยวแอบส่องอุ้ยมันเป็น อุ้ยมันมีรูปหัวใจ มันมีรูปหัวใจไหนดูตัวไหนมีรูปหัวใจ โอ้ยมันมองยากมากเลยอ่ะ มันเล็กเกิน
มังคุดไงรูปหัวใจ
แก้วมังกรไง
เออ
พับไงลูกพับไง
แกะดิ
กันว่าแตงโมไม่ก็พับไม่ก็แอปเปิลไม่ก็พีช
ๆเยอะแล้ว
นี่มันมีรูอ่ะหนูเห็น
แกะดิ
ขอแอบดู
อุ้ยได้มังคุดแน่เลย
อ๋อ
ก็เห็นมันเป็นสีขาวๆอ่ะ
แล้วหนูอยากได้มังคุดไหมอ่ะ
ไม่
ก็เห็นเหมือนรูมันเป็นสีขาวๆอ่ะ
พี่อาการหนูแกะก่อน
หรือว่าก็จะได้ไอเนี่ย
หนูรีบแกะเลย
แอปเปิ้ล
มะพร้าว
หนูไม่อยากได้มังคุดแต่หนูได้มังคุดแน่ นั่นไงมังคุดหนูว่าแล้วว่าหนูได้
โอ้
ก็น่ารักนะ
มังคุด แต่ว่าขนมัน
ไม่อยากได้มาให้แม่บีมมัน
มา
การเขา
เดี๋ยวก็จะแอบส่องรู อุ้ยดมกลิ่นไม่ก็จะดมกลิ่นก็เห็นเขาดมอุ้ยกลิ่นมันหอมมาก
ไม่ มังคุด
ก็จะดมกลิ่นมันก่อน
กลิ่นหอมนะ นี่ นี่สาย
ก็แกะอะไรของกันเนี่ย ก็แกะหารูไม่เจอ
หอมอ่ะ
น่ารัก
กลิ่นมันแบบ มันไม่รู้
แต่ว่ามันน่าบุ้งมันไม่น่ายิ้มอะหนูอยากได้แอปเปิ้ล
ดมอยู่นั่นแหละ
อยากได้แอปเปิ้ล เอาไหม
คนกด
เฮ้ย
พีช ได้พีช
ไหนดูดิ
ก็ได้ลูกพีช
อยากได้พีช
หน้าบึ้งทุกตัวแหละ
ก็ได้พีชที่แกอยากได้
แต่ว่าแอปเปิ้ลมันน่ายิ้ม พั
นี่ไงตัว
พับก็น่ายิ้ม ขอดมหน่อย เนี่ยของพี่กันมันนุ่มอ่ะ
ทำไมขอลองดมอ๋อ
หนูว่าไม่นุ่ม
จำของกันดิ พัดดูดิ
อ๋อ นี่ไงรูปหัวใจที่กระเทียม
ดูของกันดิเออของน้องพ่อไม่ได้คน
อ่ะ
คนมันรับคู่เลยบอก
นี่ไง ที่กันบอกให้มันกองกองเก่งๆอ่ะ เนี่ยเห็นไหมก็เห็นกาสีชมพูก็ไม่รู้เลยน้องที่มันกดโอ้ย
ถ้ามีสายก็ห้อยกระเป๋าได้แล้วเนี่ยมีถังที่ห้อย
ใช่ นี่เขามีให้ด้วยนะ
พี่กระจับจะปิดคลิป